ก็นะครับวันนี้ผมโป้งเป้นะครับผมวันนี้ก็จะมาสุ่มสุกระต่ายหมายจันทร์เนาะ <coughs> จะซื้อไป จะซ้ำเบื่อซ้ำอะไรอ่ะ คุณดูคิดว่าผมจะได้ป่ะคุณดู มาวะ
ไม่ได้
ไม่โคตรมาวะ โคตรมาวะเอาดิ อุตส่าห์ไหนๆก็ไหนๆแล้วจัดไปแบบไม่ต้องรอเลยเนี่ยยังไงมันก็ได้ครับไม่ต้องพูดเยอะ เอฟเอฟเอฟเอาเชี่ยปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มไม่ได้หาอะไรเลยนี่ ไม่ <laughs> ได้หาอะไรเลยนี่ไปแล้ว270เพชรแรก ปั๊บปั๊บโอ้ได้ขั้นอีกแล้ว ขั้นอีกแล้วไม่เอาขั้นเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะนี่ ไม่ใช่นะคนดูเอ้ย เฮ้ยแปลกนะ ครั้งที่3นะ ถ้าโคตรเกลือเนี่ย โอ้โหเอ้ยได้แล้วลูกแก้วหนึ่ง สองสวย มาดิ สวยเลยต้องการลูกแก้วอีก2พิมพ์เขียวอีก3เอ้า ไหนเป็นงี้อ่ะ มาดิ ก็ต้องมาไหนแล้วโอ้โหอะไรนี่มันเกลือเกินไปเปล่าวะ ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย มันจะเกลือกันหรือเปล่าไม่เล่นละ ออกกลุ่มออกกลุ่ม มันต้องมีสูตรไว้คนดู มันต้องเอาไอ้ตาหลอดมาล่อ
อยากเอา YouTube จังครับ
เดี๋ยว YouTube มาดิ ปัง โอ้ โอ้โห อึบ เฮ้ยมันจะไม่มาจริงอ่ะพิมพ์เขียวอ่ะ พิมพ์เขียวกูบักเปล่าวะเฮ้ยเบอร์มาดิ สวยขาดอีก2พิมพ์เขียว มาดิ เอ้า เฮ้ย นิดเดียวเธอโอ้มาเถอะเฮ้ยมันจะเกือบไปไหนวะ มาเถอะเฮ้ยอุตส่าห์เอาสูตรมารอเลยนะเนี่ย มันต้องมาแล้วปะ มันจะไม่มาจริงอ่ะคนดูเอ้ย เอาเฮ้ย มันจะไม่มาจริงอ่ะไม่พอเนี่ย เอาเฮ้ย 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 เอาเฮ้ยลูกแก้วโคมาดิ2อันติด อันเดียววะ ขออีกชิ้นเดียวพันเพชรอ่ะพอเปล่าวะ พอเถอะสวย ได้แล้วโอเค ปิดเว้นครับผม5,000เหลือ1,000เดียว แลกเลยละกัน แลกเลยละกันแหม โคตรเท่เลยครับนอนๆ
Need me to kick some.
Everything for the get too close.
ก็เทเลยครับนอนๆชุดไอ้ตาย มาที่ โคตรหมา
Get too close.
เนี่ยผมจะมาสุ่มไม่ได้คนดู ผมไม่ได้ชุดเนี่ย เกลือมากจะกดหมดจะกดเม็ดเพื่อเลยอะ บ้านพี่ต้องมีโรงผลิตเกลือนี่โคตรเกลือ ส่ง 1,000 ดวงได้อะไรได้ใจหรือเปล่า เอ้าเกมเด้ง ว่าแล้วเกมเด้งเฉย อยากได้หัว
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
เฮ้คือที่ดาวเต็มฟ้าจะจินตนาการเป็นหน้าเธอบัดซ่าน
พี่บอลได้ปะ
เห็นหน้าป่องแปงอะเปล่าพี่มุก โอ้อะไรอ่ะบูสแต็กบักด้วย
โอ้ พี่บอลได้ไหม
อะไร
ไอชุดอะ
ฮะ
ชุดจะได้ไหม
ได้แล้วได้แล้วเอาได้แล้วเหรอ งงนะ
เรือแล้วเหรอ
เอ้า 4,000 เพชรเองนะเกือบไม่ได้นะ อย่าได้หมวกอ่ะ โอ้โคตรเกลือ โอ้โคตรเกลือ ปั๊บ โอ้โคตรเกลือ เอ้ย199เลยนะเว้ย ไป199ก็ได้ปะ
ฮัลโหลใจบางฮัลโหล
เออได้หมวกลายเชย พอ
ฮัลโหลใจบาง
หมวกเชื่ออะไร199บ้าเปล่าวะ
ขอลูกซองหน่อยขอลูกซอง
มีอะไรบ้างอ่ะ เอ้ยมันกระพริบอะไรแม่อยู่วะ จีดหมวกฟางว่ะในหมวกฟางอ่ะมันต้องออกเกมเปล่าวะ มันเข้าตัวเลยเหรอคนดู ผมหาหมวกฟางไม่เจออ่ะตรงไหนวะ นี่ไงหมวกฟางโคตรเท่อะ เย้ แต่ไม่ได้หัวโอ๊ยมันจะกระพริบแมบเพื่ออะไรอ่ะ
ไปร้องไห้ต่อก่อนจุ๊บจุ๊บ
ไปลองให้เราก่อนจะจุบโอโอนะคะพี่แอดมิน ไปลองนะคะ
Get too close, and you might get burned.
แอบเติมไหม ผมอยากหนึ่งกับพี่ได้ไหมไม่ได้เปิดเล่นยังไม่ได้เปิดหนึ่งนะครับ โอ้มันจะกระพริบหน้าจอทำไมวะไม่เข้าใจวะ ไป เผื่อออกเลยเนี่ย เฮ้ย ไปซะไป ไม่มีอะไรเอาแล้ว เพชรเหลือแค่นี้ซื้ออะไรดีจ้า มีอะไรให้เล่นดีว่า มีอะไรให้เล่นอีกว่า เฮ้ยมันกระพริบอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ นี่แล้วก็กล่องปืนนี้ด้วย
เฮ้ยพี่บอลแล้วอะไรมันกระพริบอ่ะ
<laughs> บูแตกมันหลอนน่ะ
ที่มาคู
บูแตกมันหลอนนะ เดี๋ยวซื้อค้าก่อนค้าโคตรโกงอ่ะ
เดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะ อืม
ไอ้นัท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  นัทนัทมาแก้มือกับพี่อย่างนั้นน้องนัท
ปั๊บ โอ้โห
ไม่มีบัตร
คาโคตรเกลืออ่ะ
หมดแล้ว
กระจอกกระจอก
มีร้านไหมล่ะ มีร้านไหม มีร้านไหม
กระจอกมีครับมีครับ
ไหนไหนซื้อบัตรหน่อยเร็ว
เพชรเหลือ400ว่ะ
ไม่รู้อาร้านเอานะครับ
ซื้ออะไรดีวะ จะได้ทรงผมวะ สักหน่อย
ไอ้นัทเองจะเอา80หรือว่า70หรือว่า77อะไรดี
สักหน่อยละกัน ปั๊บ
ๆได้หมดปืบได้หมด
เฮ้ยมาว่ะทรงผมเถอะ โอ้ยอ่ะ เฮ้ยที่10เหรียญ มี34
บวกไอ้เหี้ยร้านไม่ตอบอ่ะ
เป็นลม เพื่ออะไรอ่ะแล้วกูแลกอะไรได้บ้างวะนี่34อัน แลกอะไรไม่ได้สักอย่าง โอ้จบเลยโอ้กูนึกว่าได้หมูหัวเนี่ย ไปแล้วคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe ด้วย ไอเชียแล้วหน้าจอมันกระพริบไปแบบเพื่ออะไรนี่